พันพงศ์ พระราชอนุชาของในหลวงรัชกาลที่ 5 กับเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมในขณะนั้น นั่นก็คือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระราชโอรสของในหลวงรัชกาลที่ 5 สืบเนื่องมาจากกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ ทรงพระนิพนธ์บทละครเรื่องปักษีปกรณัม หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าพญาระกา ล้อเลียนหมิ่นประมาทกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ทำให้รู้สึกอับอายและไม่อาจอยู่ในตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมต่อไปได้อีก กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์จึงทำหนังสือลาออกจากราชการ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้กลุ่มผู้พิพากษาจำนวน 28 คน รวมทั้งขุนหลวงพระยาไกรศรี เทียมบุนนาค อธิบดีศาล